สวัสดีท่านพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Lek ครับจากช่อง Lek เดินในป่านะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับลุงสุขนะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ยพี่ๆน่าจะแปลกใจนะเออลุงสุขเนี่ยเข้ามาทำอะไรในหมู่บ้าน เข้ามาทำไมประมาณนี้นะ วันนี้เนี่ยลุงสุข มีเหตุอันไหนถึงฮะถึงได้เข้ามาในหมู่บ้านไหนลองบอกให้พี่ๆ เอฟ ซี ฟังหน่อย
มาสอนมวย Lek มัน
ก็ประมาณนี้นะ วันนี้เนี่ยลุงสุขเนี่ยก็จะมาสอนวิชามวยนะ เป็นมวยโบราณนะพี่ๆนะ ก็ ลุงเนี่ยอาจจะยังไม่รู้เยอะมากนะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้รับมาจากลุงชัยนะ ก็เลย อยากจะแบ่งปันให้ผมเนี่ย ได้เอาไว้ป้องกันตัวนะพี่ๆนะ โอเคพี่ก็ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตามกันนะพี่ๆนะ ใครไม่อยากพลาดคลิปผมก็กดสั่นกระดิ่งเขาไว้ ไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ นี่นะครับพี่ๆเพื่อนๆผมเนี่ยลืมบอกพี่ๆเพื่อนๆไปนะว่า ตรงบ้านผมเนี่ยมีกระสอบทรายนะ ซึ่งลุงสุขเนี่ยก็ถามผมมาก่อนนะ ก็มีนะ ซึ่งพี่แดงเนี่ยเป็นคนซื้อมานะ ก็เอาไว้ฝึกป้องกันนะ แต่ว่าผมคนหนึ่งเนี่ย ฝึกแล้วไม่ไม่ได้นะพี่ๆนะมันไม่มีครูฝึกนะ
เดี๋ยวกูสอน
ลุงจะสอนผมใช่ไหมลุง
จะสอนใครไม่ค่อยเก่งอ่ะ
อืม ก็พอได้บ้างใช่ไหม
ก็นิดหน่อยนะมั้งไม่รู้อ่ะ
อืมไหนแบบลุงลองโชว์ด้วยแบบลุงลองบอกมาดิ
อันดับแรกอะนะ
อันดับแรกอ่ะ
นี่นะตัวกูจะเตี้ยๆหน่อย
อ่าอ่า
นี่มึงเปรียบเสมือนเป็นหน้าพวกมันนะคนที่มึงจะต่อย
อ่า อ๋อตรงเนี้ยลุง
อ่า
อ่า ตรงนี้เป็นหน้า
ตรงนี้
อ่าอ่าโอเคครับ
แล้วก็ช่วงนี้
อ่า
ท้องมัน
ท้องท้องอ่า
แล้วก็ประมาณนี้คือ นี่ตรงนี้ของมัน
น้องน้องอ่า
รู้ใช่ไหม
get get ลุง get get
อ่านี่อันดับแรกปุ๊บมึงต่อยแบบนี้เลย
โอ้โห
มึงจะมีสิทธิ์ได้เปรียบที่จะล้มมันได้
อืม
ถ้าจะต่อยให้มันอยู่นะเข้าที่ท้อง
ต่อยต่อยตรงท้องกันนะ
ใช่
อืม แล้วตรงช่วงล่างอะลุง
ตรงล่างนี่คือ กูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ถ้ามึงสอกมันได้ใช่ไหม ก็มีสิทธิ์ทุกอย่างถ้ามึงต่อยโดนจุดสำคัญมันอะนะ
อืม
แต่ที่กูชอบต่อยก็คือตรงนี้
ไหนลุงลองแบบสาธิตให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมจะลองไปทำตามใช่แล้ว
ทีหนึ่งใช่ไหมกี่ทีดี
สักวันทีนึงไงเราอยากดูอยากดูพะ
อืมนี่ นี่หน้ามันใช่ไหมหมัดมันอะหมัดมันอยู่ประมาณนี้นะ
ใช่อยากดูกำลังใช่อยากดู ใช่ลุง
แล้วก็จ้วงเข้าไปแบบนี้เลย
โอ้
แต่ถ้าตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย
ชายโครงชายโครงซี่โครงอะไรลุง
ซี่โครงเหรอ อ่า มึงทำอันนี้ปุ๊บมึงศอกแบบนี้ได้
โอ้โห
มึงจัดแบบนี้ไง
โอ้โห
แต่ถ้ามึงอยากต่อย หมัดแล้วก็อีกหมัดหนึ่งตามอ่ะแล้วก็ศอกนะเดี๋ยวกูสอน
ไหนไหนลุง
นี่มันต้องต่อยแบบนี้เสร็จแล้วก็แบบนี้แล้วก็นี่แต่ศอก
ไหนลุงลองแบบเร็วๆหน่อยสิปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
แต่แต่ศอกมันต้องไวนะไม่งั้น
อ่า
มันจะถอยเดี๋ยวกูลองดูก่อนกูก็มองไม่ค่อยชัดนี่มันต่อย เอาก็ศอกแต่มันต้องไวกว่านั้นนะ
โอ้ โห
กูก็ฝึกอยู่ตอนนี้
อืมอันนี้ฝึกแค่การต่อยก่อนนะเป็น basic การเตะเดี๋ยวคอยนะ
แต่นี่กูยังไม่ค่อยไหวว่ะเอาฝึกไว้ก่อนฝึกต่อยนี่ต้องต่อยแบบนี้
อืม อันนี้อันนี้คือตรงหน้านะตรงหน้า แล้วตรงท้องอ่ะลุงขอตรงท้องบ้าง
ท้องใช่ไหม
อ่า
ตรงท้องกูไม่รู้กูไม่เคยต่อยกันไง ก็ ซัดเข้าไปได้เลยมั้งตรงท้องนะแค่มึงต้องบังไว้
อืม
บังแล้วก็ซัดซัดซัดให้มันแบบ
จุกประมาณนี้ปะ
มันอาจจะล้ม
แล้วตรงช่วงสุดท้ายช่วงล่างประมาณไหนกอดคอตีไหมหรือว่ายังไง
มึงเตะก็ได้นะมึงเตะไปที่ขามัน
แต่เหรอ ไหนลุงแบบเราแบบวัดพลังขาให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูหน่อยแบบ
ถ้าขากูหักขึ้นมามึงจะทำไงวะ
ประมาณนี้แหละพอได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามเข้าโรงพยาบาล
โอ้ยเนี่ยกูเตะกูเตะสองทีแล้วนะ
<laughs> อยาก ทีเดียวพอลุงทีเดียว
ตรงนี้ใช่ไหม
โอเคตรงช่วงข้อพับข้อพับ
กูเจ็บแน่เลยว่า
<laughs>
นี่ถ้ากูเตะพลาดได้เป็นไงวะ
ไม่พลาดลุง
สองทีนะตรงนี้นะ
ครับอุ้ย
นี่มึงเตะตรงเนี้ยมันอาจจะเจ็บตรงนี้
อืม ผมเดี๋ยวผมต้องลองดูบ้างแล้วมั้ง
นี่นี่ขอทีหนึ่งนะแรงกูไม่ค่อยมีว่ะ
ครับ อืมอือ
ไหนมึงลองไหมกูจะดูมึง
ถือถือกล้องให้ผมได้ไหมลุง
กล้องมันถ่ายไงวะ
อ่าเดี๋ยวให้ลุงสอนผมทีละขั้นตอนดีกว่า
โอเคโอเค
พี่นะผมก็ไม่เคยซ้อมเลยนะต่อยทีไรนะเจ็บมือตลอดเลยผมเนี่ยไม่เอาเลยนะ แต่ก็วันนี้เนี่ยเป็นเหตุจำเป็นจริงๆที่จะต้องฝึกซ้อมนะ
งั้นจะเอาแรงไปสู้ใครวะ
ใช่ใช่
ไหนลองต่อยดิ
ไหนลุง
กูจะขอดูตรงนี้แหละ
อันนี้ อันนี้ผมต้องเปลี่ยนสมัยเป็นหน้า
ใช่
อันนี้คือ
ช่วงท้องมันก็ถ้าตัวเท่ามึงอ่ะมึงก็วัดไปเลยว่าท้องอยู่ประมาณไหนประมาณไหน
ผมทำอย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมลุง
มึงคิดว่ามึงจะรอดไหมอ่ะ
<laughs> อ๋ออันดับแรกก็คือยังไงนะทำยังไงกันนะลุง
ก็ประมาณนั้น ชกก่อนเลยชกหน้ามันอ่ะ
ตรงไปเลยใช่ไหมหรือยังไง
อืม
ชกตรงไปเลยเหรอลุง
ชกตรงก็ได้แล้วแต่มึงอยู่ที่มึงถนัด
อย่างนี้ป่ะ แกตาย
เออ
อย่างนี้ไหมลุง
แบบเนี้ยถ้าโดนเต็มๆนะ มือมีมึน
มีมือเลย
อืม
อืมสบายมัดนะเห็นลุงบอกอย่างนี้เลยป่ะ ใช่ไหมลุง
ใช่แรงๆเลยอ่ะ
อันนี้ผมยังต่อยเบาไปใช่ไหม
อ๋อ แรงๆเลยแรงๆ
เฮ้ยเห็นลุงบอกว่ามันต้องโดนแถวๆนี้จะจะแบบเอาแบบ ชายโครงหรือว่าตรงไหนนะ
ส่วนไหนก็ได้ขอแค่ประมาณตรงหน้ามัน ไหนเออแบบนี้แหละมันจะโดนเข้านี่
ตรงกลางเลยนะโอ้ถ้าเกิดซี่โครงอันนี้คือหน้าแสดงว่าซี่โครงถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงท้องซี่โครงต้องอยู่แถวๆนี้ปะ
ใช่ใช่
โอเค
ถ้ามึงเตะถึงก็ได้เปรียบ
อ๋อ เตะไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน
ลองดูลองดู
อย่างนี้ไหมลุง
ได้แหละแต่ต้องแรงๆนะแบบฮุบเข้าไปอ่ะ
อืม
มันมีจุกอ่ะตรงนั้นเอาก็เจ็บด้วย
อย่างนี้ป่ะลุง อย่างนี้ป่ะ
ตรงนี้ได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 ้ผ่านผ่าน
มาลุงเขามาสอนผมดิ
อ๋อต้องไปซ้อมด้วยเหรอ
อืมลุงนี่ ผมก็ไม่ค่อยลุงผมยังไม่ค่อยเป็นอยู่
ยังไงวะมันต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวมึงมาใกล้ๆนี่เดี๋ยวกูบอก
ผมจะถามลุงตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลย
อืม
อ่าผมนานละท้องเนี่ยผมลืมประมาณไหนนะ
ท้องใช่ไหม
อ๋อ อ่า
มึงเอามือบัง อืมจำได้ไหม มือบังแล้วต่อยไว้ที่ท้องมันเลยต่อยถ้ามันยังไม่ต่อยมึงมึงก็ต่อยได้เรื่อยๆจนมันจุก
อ่า ก็คือการที่เราเอามือบังเราก็ต่อยปุ๊บเรามีสิทธิ์ที่จะบังนะอ๋อ
แต่มันต้องบังเราก็ดูต่อยแล้วก็ดูด้วยประมาณนั้น
อ๋อ คือเรามีสิทธิ์บังได้
ใช่
อืมประมาณเนี้ย ประมาณนี้ไหมลุง
อยู่ยังไงก็อยู่ไม่เกินสามหมัด
แบบนี้ไหมแกต่อ
อืม ไหนไหนมึงลองหมัดแล้วก็ หมัดนี้แล้วก็แบบนี้ดู
อ๋อ มันเริ่มมันไหนก่อนดีมัดซ้ายหรือมัดขวา
มึงถนัดข้างไหนทีแรกอ่ะ
ถนัดข้างขวาครับ
ก็นั่นแหละทีแรกของมึง
อ๋อ
ทีแรกต้องเอาเจ็บ
พี่ๆนะ ผมกลัวว่ามันจะมองไปไม่ถึงนะขออนุญาตแหงนขึ้นมาอีกนะนิดหน่อยนะ อ๋อ ตรงนี้
ๆอืมตรงหน้ามันอะ
หนึ่งสองฮึบ
ใช่แต่ทีที่สามมึงต้องระวังเพราะว่า
อืม
กระสอบทรายมันจะขยับ
อ๋อ
มึงก็ลองดู
ก็มันเปรียบเสมือนเป็นคนมันจะแบบหลบได้อ่าอ่า
ใช่ ถ้ามันโดนทีสองทีมันก็รู้สึกตัวละ
อืมไหนขอลองนะ
ไหนลอง จัด อือหือแต่มึงต้องไวนะ
ต้องไวด้วยนะ
ใช่ ถึงจะได้ ก็ถือว่าผ่านแล้ว อืมผ่านอยู่ผ่านอยู่
ผมไม่ค่อยเป็นนะลุง ลุงอย่าบูลลี่ผมนะ
ไม่รู้กูจะต่อยทีนี้นะมึงจะต่อยกูก็ไม่ไวหรอกแต่กูเห็นเขาต่อยกันมานะโคตรไวอ่ะ
อ๋อ
กูยังทำไม่ค่อยได้มันต้องต่อย โอ้โหแบบไวๆอ่ะกูทำให้เคยของไหนมึงลองเลย
อ๋อ
ทีที่สามนี่มึงรอ
โอ้โหไม่ได้นะลุง
ทีที่สามนี่มึงรอให้มันหายเจ็บเหรอ มันต้องไปเลยปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
ไม่ได้อะลุงลุงอย่าหัวเราะผมดิ
กูไม่ได้ขำก็คือมึงต่อยปุ๊บต่อยถ้ามึงถนัดข้างนี้มึงต่อยเสร็จแล้วก็ข้างนี้แล้วก็นี่
เร็วๆเลยใช่ไหม
ก็ไหนของทีสุดท้ายแล้วกูเริ่มจะเหนื่อยละ ก็ประมาณ เดี๋ยวกูขอลองดูนะก็วันนี้
โอ้โห
มึงลองดูดิ
เมื่อกี้ลุงสอนผมหนึ่งสองแล้วก็สองแล้วผมช้าไปนะ ขออีกทีสุดท้าย
ไหนดูนี่ใกล้ๆอืมก็ได้อยู่
ได้จะช้าไปหน่อยใช่ไหม
ได้ได้ได้ก็มึงอยู่ใกล้ๆตัวมันอ่ะมึงลองดูเข้าไปใกล้กว่านี้
ได้
เออผ่านผ่านผ่าน
ต่อไปช่วงท้อง
ตอกมันต้องไว
อืม
เออมาสุดท้ายนี่คือน่าจะเจ็บสุดถ้าเต็มเต็ม
ได้ อันนี้ก็คือแบบจิ้มให้เมาปุ๊บอย่าไปกินปุ๊บเมาแล้วอันนี้ปุ๊บปั๊บ
หลับ เมาแล้วก็หลับ
นี่ก็คือขั้นตอนเบสิกนะ หลักการต่อสู้ของลุงนะ ขอช่วงท้อง
นี่กูจะไม่อยากรู้ว่ะ นี่มึงเอามือบังใช่ไหม
อ่า
มึงต่อยเข้าไปเลยแต่แค่ต้องดูด้วยว่ามันจะสวนมึงเปล่า
อืมคือแบบสายตาแบบ ย่อย่ออย่างงี้ป่ะ
ใช่ตามต้องไว
เอาแบบ อย่างงี้ป่ะ ต้องเก่งต้องเก่งผมดูไม่ค่อยดี หนึ่งสองจ้าอย่างเงี้ย
อืมได้ผ่านอยู่
โอ้ ขออีกรอบพี่นะ
ไหนดูนี่
เฮ้ยไม่ใช่ต้องบังดิ
อืม
ใช่ไหมลุง
หรือว่ามึงบังก่อนเนี้ยแล้วก็มึงจ้วงเข้าไป
อ๋อทำท่ามันก็จะต่อยไหม นี่ใช่ไหมลุง
ได้แหละได้ได้
อืม โอเคลุงผมขอขั้นตอนต่อไปเลย
ตรงไหนดีวะ
ช่วงนี้เลยอืมช่วงขา
เตะเหรอ
ใช่ลุงมาตรงนี้เลยไหม
นี่นี่นี่ถ้ามึงจะเตะใช่ไหม
อ่า
ถ้ามึงอยากได้แรงแรงเตะเยอะๆหนักๆมึงต้องใช้แรงตรงนี้
อ่า <laughs>
ตูดกับน่อง
เอาต้องให้ชุกเนี่ยบิดบิดใช่ไหม
ใช่ มันต้องเหวี่ยงให้แรงๆถ้าเหวี่ยงยิ่งแรงยิ่งเจ็บ แล้วก็แรงมันก็จะเยอะพอมันกระแทกปุ๊บนั่นแหละ
ใน
เจ็บ
ทีนี้ลุง ผมเห็นลุงเตะน้ำหนักใช้ได้นะ
เอาอีกเหรอ กูอยู่ตรงนี้นะ นี่กูเตะช่วงนี้นะ
อ่า
ถ้าขากูเจ็บทีหนึ่งกูนั่งเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่
<laughs> หางได้หางได้
มึงต้องใช้แรงจากนี้เตะไป
โอ้โห
ประมาณนี้เนี่ย
สุดๆไปเลยนะพี่พี่ เอฟ ซี นะ แข้งลุงแกเนี่ย ยิ่งกว่าแข้งของเด็กวัยยี่สิบปีเองนะ
โอ้โหมึงพูดอย่างนี้
ไหนไหนไหนเดี๋ยวผมขอลองบ้างนะ
ไหนลองลองลอง
ยังไงนะตรงนี้บิดมา ใช่ไหมลุง
ก็ลองดู ไอ้ที่กูบอกมึงอะ
น้ำหนักได้ไหมลุง
ผ่านผ่าน
รู้สึกผมเตะไม่ค่อยได้เลยลุง
มันต้องเตะนี่ ช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้เหรอ
มันต้องเหวี่ยงไปตั้งแต่แรกอะแต่ถ้ามึงเหวี่ยงท้ายๆอะ
อืม
แรงมันจะลดมึงต้องเหวี่ยงไปเลย
ไหนคออีกรอบ
รอรอรถเขาไปก่อนไหมเสียงโคตรดังเนี่ยรถเลยวะเนี่ย
อืมไม่เป็นไรปล่อยให้เขาขับไปเลยลุง ขออีกรอบอ่ะพี่ ครับ โอ้โห
เออแต่มันแต่มันต้องไวนะแบบเหวี่ยงไปทั้งอันเนี่ย
อืม
ไหนอีกสองทีกูจะดูดิ
ไม่ค่อยได้เลยลุง
ผ่านอยู่นะ เออดอกนี้สวย โอเคมึงอยากได้ขั้นตอนต่อไปไหม
อยากได้มากเลยลุง
แต่ขั้นตอนนี้กูทำไม่ค่อยได้ว่ะเพราะว่ามันต้องใช้ความความไวแล้วก็ หลายๆอย่างเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดูนะ
อืม
แต่อันดับแรกคือ นี่มึงต้องทำแบบนี้
แบบนี้นะ
แล้วก็โยกไปมาโยกเข้าหามันนะ
โยก แบบนี้ไหมผมทำดูไหม
แล้วก็ เออได้หลบคอยหลบอยู่ตลอดถ้าเข้าใกล้ปุ๊บใช่ไหม
อ่า อ๋อ อ่า
มึงต่อยต่อย
ปึ๊บแล้วก็อ่า
สองทีก็ได้แล้วแต่มึงแล้วก็สุดท้ายต้องคือเตะ
อืม
ประมาณนั้น
ทำให้ดูทิ้งชุดในปะไปสักปะหนึ่ง
ชุดเดียวนะ
โอเคลุง
มันไม่ค่อยไหวละนี่นี่นี่
อ่า
นี่นี่นี่กูไม่รู้กูทำได้ปะ
โยกโยกกันก่อนใช่ไหมตั้งแล้วก็โยกโยก
โยกแบบนี้ โยก
อ่า ปุ๊บปุ๊บโอ้โห
แต่มันนี่กูไม่ค่อยถนัดว่ะ
หมัดซ้ายเนาะ
ไหนกูขอลองอีกทีหนึ่งนะ เริ่มเหนื่อยเนี่ยกูสอนมึงเนี่ย ทีสุดท้าย
ขอบคุณมากเลยลุงขอบคุณมาก
มาวะ
อ๋อน้าน้าผมน้าผมเอง
อ๋อ สวัสดีครับ
เดี๋ยว ทำผิดยังไงก็บอกผมได้นะ
ไหนกูจะดู
โยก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 อย่างนี้นะ
มึงจะโยกเข้าไปหาเลยมึงโยกสองสามทีพอโยกโยกเสร็จแล้วก็ต่อยเลย
อ๋อ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ไม่ใช่ละ
คือมึงจะต่อยกี่ทีก็ได้ถ้ามึงไหวนะแต่สุดท้ายมึงต้องมีแรงเตะที่สุดท้ายแรงๆ
อ๋อประมาณแบบ หนึ่งสองสามสี่โอ้
ได้
ประมาณนี้ไหม
ได้ไหนมึงลองไวๆนี่กูอยากเห็นมั้ย แล้วแต่มึงอะต่อยสักชุดอะ
โอเคลุง
ที่กูสอนเนี่ยก็คือเริ่มก็คือเตะตอนสุดท้าย
ได้ไหมลุง
สุดยอด มึงยกนิ้วให้มือมึงนี่แม่งแจ๋ว
ผมพอรู้ไวไหมลุง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้นะ
อ่า
มานี่ไหม
ถูกต้อง
พี่ลุงเนี่ยสอนดีมากขอบคุณมากๆเลยลุงมีอีกไหมมีอีกไหมที่ลุงจะบอกให้ผมนะคืออะไรครับลุง
กูบอกมันคือท่าสุดท้ายนะเพราะว่ากูเหนื่อยพรุ่งนี้ค่อยมา มาเล่นกันต่อ
ได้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 
อืม ก็คือกูจะไม่ทำไวนะเพราะว่ากูก็เริ่มเหนื่อย
อ่า
นี่ สมมติมันอยู่แบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
มึงเตะเข้านี่ก่อนเลยก็คือเตะนี่
อ่า
เห็นไหม เตะตรงเนี้ยให้มันแบบเจ็บใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วก็ มึงเตะปุ๊บ
อ่า
ซ้ายมึงมึงถนัดไหม
อ่า ได้อยู่ลุงนิดหน่อยนิดหน่อย
จ้วงไปที่ท้องมันเลย
อ่า
มันจะได้จุกใช่ไหมก็คือเจ็บทั้งสองจุดอะแล้วก็ที่สุดท้ายคือตรงหน้ามัน
อ่า อ่า โบะ อ๋อ
เข้าใจไหม
ขอ ขอทีนึงลุงไม่ต้องเตะแรงก็ได้เบาๆ <laughs> ตอนนะครับลุงผมรบกวนลุงมากแต่ก็
ไม่กูจะไหวไหมเนี่ย
ทำให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยวกูทำเบาๆนะ
ได้ได้ได้
ก็คือ เตะ ต่อยหน้า
อ่า
กูทำนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่ซ้ายอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีคนถนัดกันแต่กูไม่ถนัดเลย
เดี๋ยวพี่ๆนะผมขอลอง
ไหนมึงลองดูดิ
อย่างงี้โป๊ะแล้วก็ จิ้มปุ๊บแล้วก็
หน้า
หน้า
อืมถูก
ขอลองนะ โป๊ะ โป๊ะโป๊ะ
นั่นแหละ
ได้เนาะ
ลองดูลองดูลองดู ถือว่าผ่านนะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ ได้ไหมลุง
ได้ได้ได้
ขอบคุณลุงมากๆเลยนะ
อืมอืมอืม
ก็คืออันนี้ผมก็ว่าแค่เราต้องจำท่าแรกใช่ไหม
ถูก
ผมลืมท่าแรกแล้วอ่ะลุงอะไรนะท่าแรกยังไงก่อนนะต่อยหน้าเหรอ หนึ่งสองเหรอยังไง ผมได้แค่นี้จริงๆนะพี่ๆนะ ก็ไม่เคยเรียนมวยนะท้องใช่ไหม
ใช่
ท้องนี่ประมาณไหนนะ
เอามือบัง
อ๋อมือบางครั้งหนึ่ง มือบางครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะเอามือบางแล้วก็จ้วงไป
ใช่มันคือ
อย่างนี้ไหมลุง
นั่นแหละ มันทนไม่ไหวเดี๋ยวมันก็ล้มเอง
อืม รอบสุดท้ายลุง ล่าสุดก็จะประมาณนี้ ใช่ไหมลุง
ถูก
ผมขอลองน้ำหนักเข่าหน่อยนะ ได้ไหม ไปลุงไหนๆก็เหนื่อยเราไปนั่งกินอะไรกันก่อนไป
ตรงไหนวะ
ลงโต๊ะเลยลุงไป นี่ก็จะเป็นคุณแม่นะ คุณแม่กลับมาจากทำงานนะ เป็นไงบ้างแม่เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะ อันนี้แม่แม่ผมนะลุง
วันนี้ครับ สวัสดีครับ
ลุงสุกก็น่ารักนะ นี่ก็จะเป็นน้องเหมียวนะชื่อน้องปิ่มนะ เอาตอบรับผมเลยอ่ะลุง แม่ซื้อไส้กรอกมาฝาก
อืมอืมอืม
อ่ะลุงกิน กินก้อนกินก้อน
วันนี้ว่าต้องสระผมหน่อยวะ คันชิบหายเลย
อืมอืมกิน ลุงก็คุยกับพี่ เอฟ ซี ลุงก็บอกเขาได้เลยนะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้ลุงนะ เอาเลยลุง
อืมอืมอืม
กินเลยกินเลย เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำมานะไปเอาน้ำมาให้ลุงก่อน
ได้ได้ได้
ว่าลุงจะหิวนะ อร่อยไหมลุง
ไม่ได้กินเลย
กินเลยลุงกินเลยไม่ต้องเกรงใจผมหรอก
อืมอืมอืม
กินเลย อืมน้ำ
อืมอืม
ขอบคุณสำหรับการฝึกฝึกสอนนะเดี๋ยวผมกลับไปฝึกเพิ่มลุง เขินไหมลุง มาหมู่บ้านครั้งแรกนี่ก็เขินๆหน่อยนะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะ โอเคครับลุงขอบคุณสำหรับ <laughs> ขอบคุณสำหรับการพันต่อมากๆเลยนะลุงนะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมและลุงสุดเลยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งอะไรลุงหนึ่งอะไร
หนึ่งไลค์เหรอ
ใช่แล้ว
หนึ่งไลค์
หนึ่งไลค์หนึ่ง
หนึ่งเลย
หนึ่งแชร์หนึ่งกดติดตาม
อืมหนึ่งแชร์ อืม
ครับลุงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากพี่ๆกำลังใจให้ผมและลุงสุขด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ